สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจินตาเพชรแก่นครูกศนอำเภอบ้านแฮดวันนี้ขอนำเสนอ Best Practice ของกศนอำเภอบ้านแฮดดังต่อไปนี้ กศนอำเภอบ้านแฮดประกอบด้วย สี่ ตำบล หนึ่ง ตำบลบ้านแฮด สอง ตำบลหนองแฟง สาม ตำบลโนนสมบูรณ์ และ สี่ ตำบลโคกสำราญ ซึ่งมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง การจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน
สอง กิจกรรมต่อเนื่อง หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ กลุ่มสนใจ กลุ่มชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมพัฒนาชุมชนและสังคม เศรษฐกิจพอเพียง
การศึกษาตามอัธยาศัยของกศนอำเภอบ้านแฮดนะคะ กศนอำเภอบ้านแฮดได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนโดยจัดซื้อหนังสือพิมพ์ แล้วก็กศนตำบลสร้าง แล้วก็จะมีกิจกรรมการอ่านเคลื่อนที่ ซึ่งซึ่งห้องสมุดกศนอำเภอบ้านแฮดได้ดำเนินการออกไปให้บริการในชุมชน เช่นไปกับอำเภอยิ้ม หรือว่ามีการส่งเสริมในกิจกรรมเช่นงานวันเด็ก
ค่ะสำหรับ Best Practice ของกศนอำเภอบ้านแฮดก็ขอการจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ